นุ่มขนาดไหนหรือแข็งกระด้างหน่อยๆนะครับก็ถ้าฝนตกมันก็อย่าให้ถึงกับตึงมากเดี๋ยวมันจะลื่นอะไรประมาณอย่างนี้นะครับนะ รถคันนี้นี่มันเรียกว่าครบเครื่องจริงๆนะทั้งภายนอกภายในผมว่ามัน คือ ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมเยอะแล้วอ่ะ ภายในรถเนี่ยเท่าที่เห็นนี่ก็เรียกว่าสภาพดี ดีกว่าที่คาดการเอาไว้เยอะนะครับถ้าเทียบกับอายุของรถยนต์แล้วถือว่าดีมากๆเลย ชอบใจถูกใจมั่นใจแล้วว่าคันนี้แน่นอนก็ทดสอบทดลองรถกันซะให้ดีอีกทีนะครับแล้วก็พูดจาเจรจากันซะให้ ถี่ถ้วนตรวจสอบเอกสารกันซะด้วยนะ ดูจากรูปแบบนี้นะครับก็เรียกว่ามองไม่เห็นริ้วรอยกันเลยทีเดียวนะสีสันก็ยังเงางามแต่ก็นั่นแหละครับรถมันมีอายุอานามนะเราจะไปประเมินสภาพมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดนั้นก็ไม่ได้นะครับถ้าดูตัวจริงแล้วมันยังมีริ้วมีรอยบ้างนิดๆหน่อยๆผมก็ถือว่าเป็นรถที่น่าสนใจมากๆแล้วนะ สภาพพร้อมใช้งานมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะมองจากด้านหน้าด้านหลังด้านซ้ายด้านขวา ข้างบนหรือใต้ท้องรถนะครับเป็นรถสภาพที่เรียกว่า ดีน่าสนใจมากๆเลยทีเดียว ล้อและยางเท่าที่เห็นนี่ก็ยังอยู่ในสภาพที่ดูดีน่าใช้งานนะครับเรียกว่าอายังเห็นมีดอกยางสภาพยางก็ยังดูดีต้องไปดูปีครับว่า ตรงนี้ก็เป็นตัวแปรเหมือนกันนะถ้า ได้ปีที่มันใหม่สักหน่อยสักปีปีสองปียังพอโอเคไงนะฮะเพราะยางโดยส่วนใหญ่ก็อายุ ประมาณสามปีอยู่ที่การใช้งานด้วยเนาะ มีโอกาสได้ไปลองรถนะครับก็ลองดูสิ เหยียบติดเท้าไหมเครื่องแน่นไหมสะอึกไหมสำลักไหมนะครับเครื่อง